อาหารของเราเสร็จแล้วจ้า ทุกคนขามามามาค่ะ ซุปมะเขือใส่กุ้งค่ะ พอดีกุ้งฝอยเหลือวันนั้นนะคะ โตโต้ก็เลยลวกน้ำร้อนค่ะ ก็เลยตำใส่มะเขือไปเลยค่ะวันนี้ เมนูแปลกๆนิดนึงแต่ก็แซ่บๆค่ะ มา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 แซ่บด้วยกันเลยค่ะหนึ่งครกสวดโจ้โก้อีกแล้วค่ะพี่น้องขามากินด้วยกันกับโตโต้เลยค่ะ นี่ค่ะอาหารวันนี้เนาะค่ะพี่น้องขาซุปมะเขือใส่กุ้งค่ะ ผักก็มีแตงกวา ผักกาดแก้วหรือว่าดอกผักสลัดนั่นเองค่ะ ผักชีลาวแล้วก็กระเจี๊ยบเขียวค่ะ โตโต้กินสดๆเลยนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะ มาแซ่บด้วยกันเลยจ้า มามามาค่ะ ทุกคนค่ะมาลงมือด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า พี่น้องรอบๆโลกเลยนั้นค้าหลากหลายประเทศค่ะมากินข้าวด้วยกันเลยจ้า วันนี้ได้อะไรกินคะ ซุปมะเขือหรือว่าป่นบักเขือค่ะ โตโต้ซุปใส่กุ้งนะคะ พอดีกุ้งฝอยวันนั้น ที่ตำนะเหลือครึ่งหนึ่งก็เลยเอามาลวกค่ะ ลวกแล้วก็เลยตำใส่กันกับมะเขือเลยค่ะ ผักกะมีนี่ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวก็กินแบบสดเลยนะคะ ผักชีลาว อันนี้เป็นผักกาดนะคะ ไม่ใช่กะหล่ำนะคะ ผักกาดแก้วที่เขาทำสลัดนะคะ ก็มีแตงกวาค่ะ นี่แหละค่ะ ผักก็มีแต่ผักสดเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือ ซุปกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ อีกแล้วจ้า มาแซ่บด้วยกันเลยค่ะ บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวกล่องข้าวน้อยค่ะแม่อีกแล้วจ้า มาแซ่บมานัวด้วยกันค่ะ จ้ำเลยค่ะ คุยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ คุยเลยค่ะ กินป่นกินแจ่วกินแล้วมีแฮงท้องมีแฮงไส้เนาะค่ะ พอดีไปร้านไทยเมื่อวานค่ะ ร้านจีนนะคะ ก็เลยได้มะเขือมาแพ็คหนึ่งนะคะ มะเขือลายนะคะ พี่น้องค่ะ ก็เลยมาต้มใส่กัน แล้วมีเห็ดเหลือแด่ก็เลยต้มเห็ดใส่นำค่ะ อาหารไทยอาหารอีสานไม่ตายตัวเนาะค่ะ สูตรใครก็สูตรมัน อะไรเหลือเราก็ทำลงไปเนาะค่ะ ตำแล้วก็เป็นเหนียวเหนียวอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะกุ้งนะคะกุ้งฝอยเนาะค่ะ เราลวกน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชาวยูทูบเบอร์ของเราเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนสบายดีนะคะ ทางเมืองไทยเราก็ดูแลตัวเองเด้อครับพี่น้องปองไปค่ะ โรคระบาดต่างๆก็กำลังเริ่มขึ้นอีกรอบแล้วระลอกใหม่อีกแล้วนะคะทางเมืองไทยเราได้ยินมาเนาะ เราก็ให้กำลังใจกัน ส่วนทางเมืองนอกมันก็ปกติของมันไปแบบนี้ค่ะ ติดมากติดน้อยมันก็เป็นไปแบบนี้เราก็ดูแลตัวรอดเป็นยอดดีเนาะค่ะ แต่ละคน ช่วงนี้สุขภาพและสำคัญที่สุด เรากลัวได้แต่เราก็ไม่ตระหนกเกินความเป็นจริงตระหนกเกินเหตุเนาะค่ะ ทางเมืองนอกเมืองฝรั่งตอนนี้เขาก็เริ่มชินชาแล้วค่ะใช้ชีวิตควบคู่กันไปคนระวังก็ระวังกันเอา เข้าย่านชุมชนแออัดเราก็ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลด้วยอะไรเอาเนาะค่ะ กินป่นกินแจ่วนี่ค่ะกินผักกินมีนี่แหละค่ะ สร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายเข้าไว้ ไว้ต่อสู้กับมันไป อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดละค่ะบนโลกใบนี้เนาะค่ะ เมื่อมันมาแล้วเราก็ตั้งรับมือกับมันไปด้วยความมีสตินะคะ ข่าวสารอะไรต่างๆเราก็เสพไปฟังไปพอประมาณด้วยค่ะ แบ่งรับแบ่งสู้เอา เราจะไม่ได้เป็นทุกข์ใจมากนะคะ ก็ถามข้าวๆกันนะครับพี่น้องคะ ทางเมืองโตโต้นี่ก็เป็นพื้นที่สีแดงมานานแล้วค่ะลงไปมันก็ใช่เลยล่ะค่ะ แต่ถ้าไปตามสวนสาธารณะหรือว่าเดินรอบถนนหนทางที่ไม่มีคนโตโต้ก็ไม่ได้ใส่หน้ากากลงนะคะ เราก็ระวังตัวเองเอา แต่ถ้าไปตามห้างร้านเข้าเซ็นเตอร์เข้าซูเปอร์อะไรต่างๆเราก็ใส่หน้ากากแล้วก็ระวัง การเดินการเหินและเว้นระยะห่างทางสังคมเอาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรากลัวเราก็กลัวได้แค่ค่ะ แต่เราก็อย่ากลัวจนเกินเหตุเกินความจำเป็นเกินความอะไรนะ เกินไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนอื่นไปด้วยค่ะคนรอบตัวเราครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ก็เหมือนกันนะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำช่อง YouTube การออกหาความรู้ด้วยค่ะไปช่องไหนเราก็เปิดใจไป ได้ความรู้เพิ่มเติมกลับมาอะไรเราก็จำเอาอะไรเอาจากช่องพี่ๆเพื่อนๆคนเก่าๆก่อนๆค่ะ ก่อนจะดังจะปังแต่ละคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนนะคะ แต่ละช่องไม่ใช่ว่า ทำปุ๊บปั๊บแล้วจะดังจะมีคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทันทีมันก็ไม่ใช่ค่ะ กว่าจะมาถึงวันที่เขามีความสำเร็จเขาก็ผ่านอะไรมามากอุปสรรคเยอะแยะประสบการณ์หลากหลายค่ะ ถ้าเราเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดสมอง น้อมรับฟังสิ่งใหม่ๆเข้ามาเป็นความรู้ ปรับปรุงปรับใช้สำหรับช่องของเราเราก็ได้ความรู้นะคะจากการทำบ้าน YouTube ได้มิตรภาพด้วยได้ความรู้ด้วย ได้หลากหลายอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การทำช่องทำบ้านพี่ยูของแต่ละคนก็จุดหมาย ก็อยากจะสำเร็จเหมือนกันเนาะค่ะขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนด้วย สิ่งที่เราได้รับอย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ได้มิตรภาพต่างแดน ได้เจอโลก ใหม่ๆได้เห็นประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างหลากหลายบนโลกโซเชียลนะคะ โซเชียลก็มีหลายแบบ เราก็ใช้เสพใช้อะไรเอาเนาะค่ะเป็นดาบสองคม มองในความที่ดีเราก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์เนาะค่ะกับมัน เหนื่อยหน่อยท้อหน่อยมีปัญหาหน่อยอะไรหน่อยทุกคนเหมือนกันหมดค่ะกว่าจะมาเดินมาถึงทุกวันนี้ โตโต้ก็เหมือนกันใจเข้าใจออก10รอบ20รอบว่าจะทำไปเพื่ออะไร แต่ก็บอกตัวเองว่าสู้ๆนะเราทำมาป่านนี้แล้วสักวันมันก็ต้องเป็นวันของเราสิ มีอะไรก็ถามกันค่ะอย่างเวลาโตโต้ขึ้นไลฟ์สดขึ้นเวทีอย่างนี้ใครมีปัญหาอะไรหลากหลาย หลายอย่างมาแชร์มาถามมาคุยกันเนาะค่ะไม่ใช่ว่าสอนนะคะมาคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมีปัญหาอะไรก็ถามขึ้นมา รุ่นพี่ก็จะได้ตอบรุ่นน้องปัญหานู้นปัญหานี้แบบนี้แบบนั้นอันไหนคนไหนมีความรู้ก็มาแชร์กันช่วยกันนะคะ เพราะทำตรงนี้เรารู้อยู่ว่าเดินไปคนเดียวไม่ได้ครับ เราต้องมีเพื่อนมีกลุ่มมีก้อนมีพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยกันสนับสนุนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ พัฒนาช่องของเราไปด้วย ให้คนข้างนอกคนใหม่ๆเข้ามาสัมผัสได้มาดูคลิปวิดีโอต่างๆของเราที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ว่าเป็นแบบไหน ใจอย่างเดียวค่ะ ใจสู้นะคะ ขยันสู้เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของเราเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่ค่ะ สู้ๆและเป็นกำลังใจให้กันเป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงกันทุกทุกคนทุกท่านดังๆปังๆนะคะสวัสดีจ้า